สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กวนน้ำให้ใสนะครับซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าสารส้มแล้วก็ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้า ฉบับวันอังคารที่31เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช2566นะครับ ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ เรื่องราวของขสมก.กับการรถไฟแห่งประเทศไทย เมื่อวานนี้เนี่ยพูดเรื่องขสมก.ไปแล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการรถไฟ ให้ชื่อว่ากำกับคุณภาพบริการให้คุ้มค่าเงินอุดหนุนขสมก.และการรถไฟแห่งประเทศไทยตอนจบ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ สารส้มบอกว่าเมื่อรัฐบาล จะต้องอุ้มรัฐวิสาหกิจที่ขาดทุน ก็จะต้องมีการกำกับดูแลให้มีคุณภาพบริการที่ดีได้หรือไม่อย่างไรและกำกับดูแลประสิทธิภาพในการบริหารจัดการอย่างไร โดยให้มีการจัดทำรายงานประจำปีผลการให้บริการสาธารณะและข้อสังเกตของคณะกรรมการเงินอุดหนุนบริการสาธารณะ ในการปรับปรุงการให้เงินอุดหนุนบริการสาธารณะ เมื่อวานนี้เนี่ยได้เห็นข้อมูลและก็ข้อเสนอแนะกรณีขสมก.ไปแล้วนะครับ วันนี้มาติดตามกรณีของการรถไฟแห่งประเทศไทยกันบ้าง ประการที่1ครับ การรถไฟให้บริการรถไฟเชิงสังคมจำนวนวันละ131ขบวนเป้าหมายคือวันละ152ขบวน มีจำนวนผู้โดยสารเป้าหมายคือ 24,220,000 คน แต่ผู้โดยสารจริงคือ 12,370,000 คน แล้วก็กิโลเมตรทำการเป้าหมายคือ 8.30 หรือว่า 8,300,000 กิโลเมตร แต่ปฏิบัติการจริงได้ 7,850,000 กิโลเมตรต่ำกว่าเป้าหมายเนื่องจากว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่งผลให้ผู้ใช้บริการยังไม่กลับมาใช้บริการประกอบกับภาครัฐและภาคเอกชนยังมีนโยบายให้บุคลากรเนี่ยหมุนเวียนปฏิบัติงานณสถานที่ทำงานกับที่พักอาศัย การรถไฟจึงงดให้บริการในเชิงสังคมเป็นการชั่วคราวในแต่ละช่วงเวลาส่งผลให้จำนวนผู้โดยสารและกิโลเมตรทำการลดลง ประการที่2นะครับผลการดำเนินการของการรถไฟเช่น 2.1 ความพึงพอใจของผู้ใช้บริการอยู่ที่ 4.12 ซึ่งสูงกว่าเป้าหมาย เป้าหมายกำหนดเอาไว้คือ 4 จาก 5 โดยผู้ใช้บริการมีความพึงพอใจด้านราคาเนี่ยมากที่สุดส่วนความพึงพอใจน้อยที่สุดคือด้านสภาพแวดล้อมและความสะอาด 2.2 ครับประสิทธิภาพการบริหารเวลาเดินรถให้ตรงต่อเวลาอยู่ที่ 85.04% ซึ่งสูงกว่าเป้าหมายนะครับเป้าหมายคือ 80% ของจำนวนเที่ยวที่ตรงต่อเวลา 2.3 ครับ การเกิดอุบัติเหตุต่อการเดินรถโดยสารเชิงสังคมมีจำนวน0ครั้งหรือไม่มีเลยซึ่งเป็นไปตามเป้าหมายนะครับเป้าหมายของอุบัติเหตุร้ายแรงเนี่ยคือไม่มีเลย 2.4 ครับ จำนวนผู้โดยสารที่ใช้บริการมีจำนวนทั้งหมด 12,370,000 คนซึ่งต่ำกว่าเป้าหมายนะครับเป้าหมายคือ 24,220,000 คนด้วยกันเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 เลยส่งผลให้ผู้โดยสารเนี่ยยังไม่กลับมาใช้บริการ 2.5 ครับ ต้นทุนการดำเนินงานอยู่ที่กิโลเมตรละ469 บาท 5 สตางค์ยังสูงกว่าเป้าหมายซึ่งอยู่ที่กิโลเมตรละ397 บาท 96 สตางค์ เนื่องจากมีค่าใช้จ่ายด้านการบำรุงรักษาโครงสร้างพื้นฐานเช่น ระบบอาณัติสัญญาณและโทรคมนาคมรถจักรเครื่องจักรและล้อเลื่อนรวมถึงค่าใช้จ่ายการรักษาความสะอาดในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ด้วยนะครับ ประการที่ 3 ครับ ผลขาดทุนจากการให้บริการสาธารณะซึ่งมีจำนวนทั้งหมด 3,063,420,000 บาท กรอบวงเงินอุดหนุนบริการสาธารณะอยู่ที่ 3,278,870,000 บาทมีการหักค่าการปรับผลการประเมินค่าตัวชี้วัดในบันทึกข้อตกลงจำนวน 296,170,000 บาทออกไปแล้ว ทำให้ผลขาดทุนจากการให้บริการสาธารณะประจำปี 2565 ภายหลังจากการปรับผลการประเมินค่าตัวชี้วัดคิดเป็นจำนวนทั้งสิ้น 2,767,250,000 บาท แบ่งจ่ายออกเป็น3งวดด้วยกันงวดที่1จำนวน 1,639,430,000 บาท งวดที่2จำนวน 655,770,000 บาทงวดที่1กับงวดที่2เบิกจ่ายไปแล้วนะครับแล้วก็งวดที่3อีกจำนวน 472,050,000 บาทด้วยกัน ประการที่4ครับข้อสังเกตของคณะกรรมการ ผู้โดยสาร ยังคงมีความพึงพอใจในบางรายการที่ต่ำกว่าค่าเป้าหมายเช่นเดียวกับเมื่อปี 2564 อย่างเช่นความพึงพอใจด้านความสะอาดและความเพียงพอของจำนวนห้องน้ำบริเวณสถานีและเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการ ดังนั้นควรจะให้กระทรวงการคลังซึ่งกำกับให้รฟท.จัดทำแนวทางในการเพิ่มคุณภาพการให้บริการในเรื่องดังกล่าว เพื่อเพิ่มระดับความพึงพอใจของผู้ใช้บริการในอนาคตและนอกจากนี้นะครับความพึงพอใจด้านราคาควรจะเกิดจากความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับการให้บริการที่ดี และราคาที่ถูกลงควรจะสอดคล้องกับต้นทุนที่ต่ำลงไปด้วยนะครับ การลดจำนวนขบวนรถหรือว่าจำนวนรถโดยสารในปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ได้สะท้อนถึงคะแนนความพึงพอใจที่สูงขึ้นของการรถไฟ จึงควรเร่งปรับจำนวนขบวนรถให้มีความเหมาะสมต่อความต้องการเดินทางเพื่อให้สามารถใช้เงินอุดหนุนบริการสาธารณะให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและสามารถสะท้อนความพึงพอใจของผู้รับบริการได้อย่างถูกต้อง ยิ่งกว่านั้นเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้สถานการณ์โควิด -19 เริ่มที่จะคลี่คลายลงไปแล้วนะครับแต่จำนวนผู้โดยสารของการรถไฟยังลดลงอย่างต่อเนื่องซึ่งอาจจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการเดินทางของผู้โดยสาร ดังนั้นควรให้กระทรวงการคลังกับการรถไฟศึกษาและวิเคราะห์จำนวนผู้โดยสารที่ยังต้องการใช้บริการสาธารณะในเชิงสังคม เพื่อกำหนดแนวทางและการให้บริการสาธารณะในเชิงสังคมที่เหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนที่เปลี่ยนแปลงไป ตลอดจนกำหนดแนวทางการให้เงินอุดหนุนสำหรับการให้บริการสาธารณะที่เหมาะสมและไม่เป็นภาระทางการเงินของภาครัฐเกินความจำเป็น สรุปแล้วเนี่ยนะครับ ข้อมูลก็ตามข้อสังเกตก็ตามและข้อเสนอแนะข้างต้นก็ตามเนี่ยนับว่าเป็นข้อที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเพื่อให้การอุดหนุนของรัฐที่อาศัยเงินจากภาษีของประชาชนทั้งประเทศก่อให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุดและยังช่วยเพิ่มคุณภาพบริการและประสิทธิภาพการบริหารจัดการไปด้วยนะครับ เนื่องจากว่าการรถไฟณวันนี้เนี่ยยังผูกขาดกิจการเดินรถไฟในปัจจุบันอยู่ยังไม่มีคู่แข่งที่จะมาเป็นทางเลือกของประชาชนนั่นแหละครับ